สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้กินอะไรดีนะค่ะวันนี้นะคะพี่ฟ่อนจะมาชวนทุกๆคนทำอะไรอร่อยๆกินกัน แต่พี่ฟ่อนไม่ได้คิดนะคะว่าจะทำอะไรกินดีเพราะวันนี้มีอาหารจานเด็ดจากครอบครัวเด็กๆทางบ้านมาสอนพี่ฟ่อนทำค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะน้ำใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาสอนพี่ฟ่อนทำอะไรคะ
Grilled Cheese ค่ะ
โอ้โห น่ากินมากๆเลย งั้นก่อนอื่นเลย เราให้ทุกๆคนไปดูวัตถุดิบที่ต้องใช้ในวันนี้กันก่อนเลยดีไหมคะ
โอเคค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ขนมปังแผ่น ไข่ดาว แครอท เชดดาร์ชีสและมอสซาเรลล่าชีส เนยเค็ม
และนี่ก็คือวัตถุดิบที่จะใช้ในการทำ Grilled Cheese ของน้องน้ำใจกับคุณพ่อค่ะ น้ำใจค่ะพี่ฟ่อนอยากทำแล้วเริ่มทำเลยได้ไหมคะ
ยังค่ะ
เราต้องทำอะไรก่อน
ล้างมือก่อนค่ะ
ใช่เลยค่ะเพื่อสุขอนามัยที่ดีล้างมือให้สะอาดก่อนทำอาหารทุกๆครั้งนะคะ มือสะอาดเรียบร้อยพร้อมที่จะทำ Grilled Cheese แล้วค่ะน้ำใจค่ะคุณพ่อคะขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ
ทาเนยค่ะ
ทาเนยอ๋อก็คือเอาขนมปังมาทาเนยเอ๊ะขนมปังมันมีสองด้านทาทั้งสองด้านเลยไหมคะ
ค่ะ
โอเคเลยค่ะแล้วมันก็มีสองแผ่นทาทั้งสองแผ่นทั้งสองด้านเลยไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เราใช้เนยเค็มหรือเนยจืดดีคะ
เนยเค็มค่ะ
เพราะอะไรเอ่ยทำไมถึงต้องใช้เป็นเนยเค็ม
รสชาติจะดีขึ้นค่ะ
เพราะในเนยเค็มเนี่ยก็จะมีความเค็มตามชื่อของมันนะคะโอเคพี่ฟ่อนทาสองด้านแล้วมันจะพักไว้ก่อน พี่ฟ่อนทาแผ่นที่สองนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยทาทั้งสองด้านแล้วแค่นี้ก็น่ากินแล้วเราไปที่ขั้นตอนที่2ต่อเลยค่ะทาเนยเสร็จแล้วทำอะไรต่อดีคะ
ใส่ชีสค่ะ
ได้เลยค่ะใช้ทั้งสองอย่างหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ฟ่อนเริ่มจากชีสมอสซาเรลล่านะ ก็คือขนมปังเนี่ยเราทาเนย2ด้านแล้วเราก็จะวางชีสลงไปให้ทั่วเต็มแผ่นด้านหนึ่งทั้ง2แผ่นถูกต้องไหมคะ
แผ่นเดียวค่ะ
เอาแผ่นเดียวพอได้เลยค่ะโอเค เอาให้ทั่วๆเลยนะคะชีสแน่นๆมันดึงๆนิดนึงอันนี้ฉีกมอสซาเรลล่าจะมีความสู้มือดึงๆ แบบนี้โอเคไหมคะคุณพ่อ
โอเคเลยครับ
ค่ะ
โอเคขั้นตอนที่2ใส่ชีสพี่ฟอนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะขั้นตอนที่3ทำอะไรเอ่ย
ใส่แครอทค่ะ
โอเคเราจะใส่แครอทลงไปบนชีสแครอทที่เราใช้ในวันนี้เป็นแครอทหั่นเป็นเส้นๆนะคะและที่สำคัญ เราลวกมาก่อนแล้ว ใส่เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะขั้นตอนต่อไป
ใส่ไข่ค่ะ
ใส่ไข่ที่ดาวไว้ ลงไป วางเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ
ต่อไปก็เอาขนมปังอีกแผ่นนึงมาประกบได้เลยค่ะ
เอาขนมปังอีกแผ่นหนึ่งยกประกบได้เลยค่ะนี่ตึง เสร็จหรือยังคะแบบนี้อยากจะเอาเข้าปากแล้ว
ยังไม่เสร็จค่ะ
ต้องทำอะไรต่อคะ
เอาไปทอดในกระทะค่ะ
อ๋อต้องเอาไปทอดในกระทะเอาไปกริลในกระทะนั่นเองใช้ไฟแรงไฟอ่อนใช้ไฟยังไงดีคะคุณพ่อ
ใช้ไฟอ่อนค่ะ
ใช้ไฟอ่อนเพราะอะไรคะทำไมเราถึงใช้ไฟแรงๆไม่ได้
เดี๋ยวตัวของขนมปังเนี่ยจะได้ค่อยๆสุกแล้วชีสเนี่ยจะค่อยๆ ละลายเยิ้มทีละนิด
อ๋อก็คือค่อยๆให้ความร้อนมันผ่านขนมปังเข้าไปทำให้ชีสเยิ้มออกมาแล้วก็ค่อยๆเกรียมขึ้นเรื่อยๆโอเคเลยค่ะไฟอ่อนนะคะทุกคน พี่ฟอนจะเปิดเตาแล้วใช้เตาแก๊สนะคะแล้วเราก็ต้องรอให้กระทะร้อนก่อนหรือเอาลงได้เลยคะ
เอาลงได้เลยค่ะ
เอาลงได้เลยจ้า
เอาลงได้เลยให้มันร้อนไปด้วยกันเลยโอเคลุยค่ะ จึ๊บ ตึงเวลาที่เราใช้กระทะใช้เตาทุกชนิดเลยนะคะเด็กๆต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะและต้องทำอาหารใช้เตาร่วมกับผู้ปกครองนะคะเด็กๆ
พี่ฟอนกดเอาเตาหลิวกดขนมปังด้วยนะคะ
โอเค ได้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะตอนนี้ในครัวของพี่ฟ้อนกลิ่นหอมเนยฟุ้งเลยค่ะ แล้วเนยก็ละลายติดกับขนมปังน่ากินมากๆเลยค่ะ จะพลิกแล้วนะ 1 2 3เริ่มเห็นสีน้ำตาลมาให้ชื่นใจแล้วค่ะ
เดี๋ยวหนูจัดจานรอนะคะ
ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่หู สีสวยน่ากินมากๆเลย พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปทำอะไรดีคะ
หั่นค่ะ
หั่นจัดจานเลยเนาะได้เลยค่ะ
ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องระวังนะคะถ้ามีผู้ปกครองให้ผู้ปกครอง เป็นคนหั่นจะดีกว่า
และ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น่ากินมากๆเลย จัดจานเสร็จแล้วเสร็จหรือยังคะน้ำใจคุณพ่อคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวให้ทุกๆคนไปดูสารอาหารหลักที่ได้จากอาหารจานนี้กันก่อน แล้วค่อยมาอร่อยด้วยกันนะคะ
ค่ะ
และนี่ก็คือสารอาหารหลักที่ได้จาก Grilled Cheese อาหารจานเด็ดจากน้องน้ำใจกับคุณพ่อค่ะ น้ำใจค่ะคุณพ่อค่ะ พี่ฟ่อนลองทำแล้วไม่ยากเลย แต่อยากจะขอคนละหนึ่งเคล็ดลับ ให้เพื่อนๆทางบ้านที่ดูอยู่และอยากลองทำตามค่ะ เริ่มจากคุณพ่อกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ เราก็ต้องควบคุมอุณหภูมิของไฟนะคะไม่ให้แบบแรงมากจนเกินไปเพื่อที่จะให้ขนมปังเนี่ยออกมากรอบนอกนุ่มใน นะคะ
อุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะทุกๆคนแล้วก็ต้องใจเย็นมากๆร้อนตั้งแต่แรกเลยไม่ได้เพราะว่ามันจะไม่ทำให้ชีสละลายมันจะทำให้ขนมปังไหม้ก่อน แล้วของน้องน้ำใจล่ะคะ
ใช้มอสซาเรลล่าชีสจะได้ทำให้ชีสยืดค่ะ
ว้าว
การที่เราใช้มอสซาเรลล่าชีสก็จะทำให้ Grilled Cheese ของเรายืดนั่นเองขอบคุณน้ำใจมากๆเลยค่ะสำหรับพี่ฟอนนะคะพี่ฟอนอยากเพิ่มให้นิดนึงคือส่วนผสมใน Grilled Cheese ของเราค่ะเราสามารถเติมเพิ่มอะไรก็ได้ตามที่เราชอบค่ะอาจจะเปลี่ยนจาก ไข่เป็นเนื้อไก่หรือเนื้อหมูหรือเพิ่มผักที่เด็กๆชอบเลยก็จะได้เป็น Grilled Cheese ตามฉบับของแต่ละบ้านเลยค่ะ น้ำใจค่ะคุณพ่อค่ะตอนนี้หิวมากๆหอมมากๆอยากกินแล้วค่ะอยากกินกันไหมคะ
อยากกินไหมคะ
อยากกินค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราทั้ง 3 คนขอตัวลาไปอร่อยกับ Grilled Cheese ก่อนนะคะทุกๆคน พี่ฟ่อนและ
น้ำใจ
คุณพ่อ
ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
มาอร่อยกับ Grilled Cheese กันเลยค่ะ